มาเชื่อมต่อแบบโหมดยากนะครับ ให้คุณกดจนเป็นไฟกระพริบ 3 ครั้งหยุดนะครับ แล้วก็ โหมดต่อไปให้กระพริบรัวนะครับ ลองดูสังเกตดู โอเค นี่นะครับ Sonoff จะมีโหมด Compatible แบบไฟรัวแบบนี้ แล้วก็ มาเปิดที่แอปครับ เป็นแอป eWeLink แล้วก็กดเครื่องหมายบวก เลื่อนมาด้านล่างเข้าโหมดเข้ากันได้นะครับ กระพริบถูกต้องถัดไป แล้วก็ อันนี้มือถือไปจับ Wi-Fi อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้ต้องเอา Wi-Fi 5 กิกออก บางครั้งก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เลิกใช้ Wi-Fi คลื่น 5 กิกไปเลยนะครับ ต้องเป็น Wi-Fi คลื่น 2.4 เท่านั้น โอเค ของผมอันไหนก็ได้ที่เป็น 2.4 นะครับ แล้วตอนนี้ กลับมาที่แอป eWeLink ครับ โอเค นี่มาแล้วนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่เป็นคลื่น 2.4 แล้วก็ไปเลือก Wi-Fi ที่เป็น ตัวนี้ iTeach ครับ เชื่อมต่อ iTeach แล้วกลับมาที่แอป eWeLink นะครับ เขาจะเชื่อมต่ออัตโนมัติ ตอนนี้กำลังดึงข้อมูลอยู่ โอเค เข้าร่วมเครือข่ายไหนก็ได้ครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเข้าร่วมเครือข่ายได้นะครับ เขาพยายามต่อเราเตอร์เพื่อออกเน็ต ตอนนี้ ตัวสวิตช์กำลังออกเน็ตครับ โอเค มาแล้วนี่นะครับ เสร็จสิ้น ผมก็เชื่อมต่อได้นะ เดี๋ยวรอให้ข้อมูลมามือถือช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนทำไมออฟไลน์สักครู่ครับ โอเค มาแล้วนี่นะ ได้แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะ Sonoff ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เนี่ย ปกติเลย เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ จริงๆ ไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ ผมเปิด 3 สวิตช์ไว้นะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น L L1 2 3 ครบ นี่นะครับ